โปรดทราบ ที่นี่สถานี อยุธยา ก่อนจะลงจากขบวนรถโปรดตรวจดูสิ่งของและสัมภาระของท่านให้ถูกต้องครบถ้วน การรถไฟแห่งประเทศไทยขอขอบคุณท่านผู้โดยสารทุกท่านที่ใช้บริการเดินทางด้วยรถไฟและหวังเป็นอย่างยิ่งว่าในโอกาสต่อไปการรถไฟแห่งประเทศไทยคงมีโอกาสให้บริการท่านอีกขอบคุณค่ะ
Attention please, welcome to Ayutthaya Station. Please check your belongings before leaving the train. The State Railway of Thailand appreciates for choosing our services and look forward to serving you again. Thank you.
ต่อทราบขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนอิสระขบวนที่76นะครับรถขบวนนี้ออกจากสถานีอยุธยาจะหยุดรับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตเป็นสถานีต่อไปครับสำหรับผู้โดยสารที่จะลงสถานีบางปะอินและสถานีเชียงรากรอการโดยสารได้ที่ในชานชาลาที่3ด้านนอกอาคารสถานีครับ ผู้โดยสารที่มีความประสงค์ จะลงสถานีบางปะอินและสถานีเชียงรากนะครับให้รอการโดยสารได้ที่ในชานชาลาที่3ครับ ขบวนรถที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถด่วนอิสระขบวนที่76ออกจากสถานีอยุธยาจะอยู่รับส่งผู้โดยสารที่สถานีรังสิตดอนเมืองปลายทางกรุงเทพอภิวัฒน์ครับ
ไม่ได้ มันไม่ได้ แต่เสื้อแดง
นี่ไงเข้ากูสุดแล้ว นี่มันเข้ากูเลย